จากกรณีนายภูมิวิศาลเกษมศุขรองเลขาธิการรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการปปท.มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ที่ว่าการอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาตรวจสอบการดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในการป้องกันโรคให้กับประชาชนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สามสิบสอง อำเภอประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วพบข้อพิรุธที่อาจจะส่อไปในทางทุจริตมากมายซึ่งถือเป็นข่าวใหญ่ในการเปิดโปงพฤติกรรมที่ไม่ชอบมาพากลสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้สัมภาษณ์นายภูมิวิศาลเกษมศุขเลขาธิการปปท.ป้ายแดงถึงกรณีดังกล่าวโดยนายภูมิวิศาลระบุว่าเกิดจากมีผู้ร้องเรียนการจัดอบรมเท็จในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดและมีข้อมูลครอบคลุมไปถึงการจัดโครงการที่ได้รับงบประมาณเดียวกันในจังหวัดนครราชสีมาอีกจำนวน สามสิบเอ็ด อำเภอที่เหลือโดยปปท.ได้ขยายผลตรวจสอบโครงการดังกล่าว ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดนครราชสีมาพบว่าอาจไม่มีการจัดโครงการจริงตามที่มีการเบิกจ่ายและอาจสอบไปในทางทุจริตมูลค่าความเสียหายกว่า สาม ล้านบาทโดยตรวจพบพิรุธการเบิกจ่ายงบประมาณใน สาม ประเด็นหลักคือ หนึ่ง ผู้มีรายชื่อเป็นผู้จัดทำอาหารและเบิกค่าอาหารตามเอกสารการเบิกจ่ายยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้จัดทำอาหารและเบิกค่าอาหารแต่อย่างใด สอง ผู้มีรายชื่อเข้าร่วมโครงการส่วนใหญ่ให้ข้อมูลยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ลงลายมือชื่อในเอกสารและเข้าร่วมโครงการตามวันเวลาและสถานที่ตามที่ปรากฏในโครงการ และ สาม สถานที่จัดงานซึ่งส่วนใหญ่ระบุเป็นสถานที่ราชการเจ้าของสถานที่ยืนยันว่าไม่มีการจัดโครงการจริงและไม่ปรากฏหนังสือราชการถึงเจ้าของสถานที่เพื่อขอใช้สถานที่ในการจัดโครงการแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังพบข้อสังเกตเพิ่มเติมคือพบว่ามีการนำรายชื่อผู้เสียชีวิตมาเป็นผู้เข้าร่วมโครงการผู้มีชื่อเข้าร่วมโครงการบางรายมีชื่อและนามสกุลไม่ตรงกับชื่อสกุลจริงรายชื่อผู้ลงทะเบียนอาจเป็นการลงลายมือชื่อโดยบุคคลคนเดียวกันนายภูมิวิศาลยังยกตัวอย่างความมีพิรุธด้วยว่าจากผลการตรวจสอบที่อำเภอหนึ่งสอบปากคำพยานซึ่งเป็นอสมจำนวน ยี่สิบห้า รายพบว่าพยานทั้ง ยี่สิบห้า รายยืนยันว่าไม่ใช่ลายมือชื่อของตนเองและสถานที่จัดอบรมก็ไม่เคยเข้าร่วมอบรมแต่อย่างใดทั้งนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปปท.ดำเนินการสอบสวนหาประจักษ์พยานอย่างรัดกุมมากที่สุดซึ่งตนเองได้กำหนดเป็นนโยบายหลักเลยว่าโกงเก่าต้องหมดไปโกงใหม่ต้องไม่เกิดและไม่เปิดโอกาสให้มีการโกงขึ้นอีกขณะที่พันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้อำนวยการปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสองสำนักงานปปท.เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เพิ่มเติมว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสรุปทำสำนวนแล้วนำเสนอต่อปปช.เพื่อให้มีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ว่าจะเป็นทางปปช.ทำคดีเองหรือส่งกลับมายังปปท.เพื่อให้ทำคดีต่อไป ซึ่งครั้งนี้เป็นการตรวจสอบแค่หนึ่งโครงการในจังหวัดเดียวเท่านั้น เชื่อว่าถ้ามีการขยายผลเพิ่มเติมในหลายพื้นที่อาจจะพบอีกหลายโครงการและอีกหลายจังหวัดทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวเจ้ากระทรวงอย่างเสี่ยหนูนายอนุทินชาญวีรกูลระบุว่าเรื่องนี้เกิดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตอนนั้นตนยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งแต่จะมาแล้วหรือยังไม่มาก็ไม่ใช่ประเด็นมีการทุจริตตรงไหนเราก็ต้องดำเนินการโดยเรื่องนี้ได้ให้รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งขณะนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการไปแล้วและเป็นหน้าที่ปลัดสาธารณสุขรับผิดชอบต้องมีการตรวจสอบทั้งประเทศด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติพร้อมชวนประชาชนและข้าราชการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพและคุณธรรมของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ